แป๊บนึงพี่กำลังเข้ามา
สวัสดีค่ะ นี่คือกล่องสุ่มของเรานะคะนี้อ่านว่า
โอเคโอเค โอเค
ไม่รู้ค่ะ <laughs> อยากตึงอ่ะ โอเคไปเล่นกับไปเล่นกับ
นะ
ดีค่ะ แกะกันนะคะดีค่ะ
แก
แกะสดๆนะคะ โอ้ยอยู่เลยอยู่เลยอย่าบัง
แก
นี่แกะแกะแกะ พี่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
น้องมาอยู่ข้างหลังก็ขยับมาทางนี้สิ
เดี๋ยว นี่นี่นี่เดี๋ยว
เสียงให้น้องเออให้น้อง
อยู่เลยอยู่เลย นี่ค่ะกล่องสุ่ม แกะโคตรยาก เพื่อซื้อมาเอง วันนี้สดๆร้อนๆแล้วก็ไปขายหวยมายาวๆจนกว่าจะเปิดก็ได้ เราจะค่อยๆแกะนะคะ แกะอย่างระมัดระวัง ไม่ให้มี เฮ้ยนั่นไงได้แล้ว เราจะมาได้ตัวอะไรกันนะคะ ในการ์ดตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมีการ์ดปะ การ์ดปะมีการ์ดปะ โอเค จะได้การ์ดเป็น อันนี้คือตัวเนาะ ค่ะอันนี้การ์ดเนาะ คือตัวอะไรอ่ะทุกคน วันดู วัน ทู กางเกงมาละ มีนี้ได้ใส่คอ คาปิบาร่า นี่มาแกะกันนะคะ ตัวน้องจะได้เป็นตัวยังไงกันนะคะ
กระโถ
ขยับหน่อยขยับหน่อย น้องน่ารักอ่ะ คนดูดิ นี่คือ อาบากา แม่
แขนได้อะไร โอ้ยไม่สวยเลย
อาบาก้า หน้าตาขี้เหร่ โอ้ผมน้องหยิกมาก เราต้องทำผมให้น้องดีๆ
ไม่สวยเลยแก้ว
ก็จริงแหละ เอ๊แต่น้องก็มีสายผูกอยู่นะแม่ หน้าตาน้องแปลกๆอ่ะ เหมือนของไม่แท้ ของไม่แท้น้องหน้าตาแปลกๆทุกคน อยากได้ตัวนี้มากกว่าหน้าปก
ไหน
หน้าปกน่ารัก
สีขาวเหรอ
น่ารักกว่าอาปาก้า
ไปล้างแขนล้างขาเปลี่ยนเสื้อผ้าไป
เฮ้ยแม่แต่มันคือกระเป๋าเว้ย
เออมันเป็นกระเป๋าก็ดี
เฮ้ยดีดีอยู่นะ แต่หน้าตาน้อง ขี้เหร่ เฮ้ยเอาอะไรเอาเล่นดีเว้ยเด็ก เออน้องก็น่ารัก จะใส่อะไรมันตรงไหนวะ เดี๋ยวดูก่อน น้องก็น่ารักเลยอยากได้ตัวนี้มากกว่า น้องไม่สวย หน้าตาแถมขี้เหร่อีก อยาก น้องน่าสงสาร หน้าตาน้องเศร้า ไม่สวย ไม่ชู ไม่ต้องปก ไม่ต้องปกเว้ย โอ้โหซื้อมาตั้ง350ว่ะ ไม่ตรงปกนี่ก็ไม่แย่แล้วหรอกเว้ย ทุกคน มันขี้เหร่ว่ะ ขี้เหร่แถมอัปปากาน่าเกลียดอีก ยูโรดูเด็กของปลอมเว้ย ปลอมจริงว่ะ แพงมากเลย ไม่รู้ก็ไม่รู้ช่างแม่ ช่างเถอะ ใส่ด้านไหนด้านไหนวะ แม่สาวยาวมาก
เออ
หน้าตาน้องน่าเกลียดอัปลักษณ์มากเลย
ทองแบบ อย่า
ยังไม่หยุดเลย
ลด
น้องหน้าตาอัปลักษณ์หนูต้องตัดผมให้มัน
นั่งกินเค้กเนี่ยกินเค้กเนี่ย นั่งลง
<coughs> น้อง หน้าตาโคตรอัปลักษณ์อะ
เดี๋ยวจับเอง อย่าทำ แม่ป้อนเนี่ยมันจะเปื้อน
แม่ใส่ให้หน่อยดิ
เออเดี๋ยวค่อยใส่แก้มมาแม่เดี๋ยวแม่ทำให้กิน ไม่จับไม่จับ อ้าว แม่ป้อนอ้าว แก้มกินไหม
กิน เดี๋ยว ขอใส่
อ้าว เดี๋ยวค่อยใส่
เดี๋ยวค่อยใส่นะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ Good night.
แม่